มาครับเกมนี้พบกับเซตใหม่ไบรอนนะครับบอกเลยโคตรแรงดีมากดีมากนี่ดีมากจริงตอนนี้นี่หลังจากที่ผมเล่นครบห้าสิบเกมนะครับก็เหมือนจะปลดล็อกอะไรบางอย่างรู้สึกได้ถึงพลังแรงมากเลยแล้วก็พวกจังหวะเข้า fight อะไรพวกนี้เนี่ยพวกจังหวะจ่าย combo ก็จะดีขึ้นกว่าคลิปก่อนนะครับก็น่าจะได้อะไรเยอะนะสำหรับเกมนี้นะครับเกมนี้เนี่ยก็ชนเลนกับวิโร่นะครับที่เพิ่งถูกปรับมาอันนี้เก่งไหมไม่รู้นะครับต้องลองไงกันดูมาเรามาดูเกมนี้กัน เกมนี้นี่เขาเล่นเอลสูฟาร์มนะน่าจะเอาเรื่องอยู่นะ วิโร่นี่ ใช้พลังแฝงรากไม้นะถือว่ามีสองชีวิตนะครับ ตัวนี้เขาสองช้าไปนะครับ เสีย passive ไม่พอเสีย flicker ด้วย <laughs> ข้อแตกต่างใน fight นี้ระหว่างผมกับวิโร่คือผมตีทั้งคนทั้ง creep ส่วนวิโร่ตีคนอย่างเดียวนะครับ พอเดลสองช้าไปก็เรียบร้อยเลย ตอนนี้นี่เขาเสียของไปเยอะมากนะครับทั้ง passive แล้วก็ flicker เนี่ยแล้วก็ขึ้น damage มาเต็มเลยนะ เราขึ้นจอกกอก่อนนะครับเพิ่มความแรงมา วิโร่นี่ค่อนข้างโดนกดนะครับ เราก็ปวดเลย ไม่ออกมาก็หัว creep ป่าเลยครับผมตัดทรัพยากรไปเลย
First blood.
ในคลิปนี้จะเห็นว่าผมตีธรรมดาเยอะมากนะครับถ้าหาก หลอดผมไม่เต็มสามเกจจริงเดี๋ยวผมแทบไม่ใช้ skill หนึ่ง นะ
Enemy has been defeated.
ถ้าหากมีศัตรูอยู่ใกล้ๆนะครับ วิโร่นี่เกือบสี่
An ally has been defeated.
เอ้ยสี่บุ๊กใส่เงินปั๊บเลยเหรอเกินไป
An enemy has been defeated.
แต่นี่ผมไม่ตัดเทือเลยเนี่ย โล่มันเยอะกว่าที่คิดนะโล่
An ally has been defeated.
ของ ulti มันนะครับ เยอะที่คิดนะ มีชิ้นเด็ดอยู่นะ
All I got.
ตอนนี้การเงินทีมเรานี่ตามอยู่หกร้อยนะ
Giving up means failure.
สกอร์ไม่ค่อยต่างครับแต่ว่าการเงินนี่ต่างหกร้อย
You think you're going?
มุมคลิปดีฮะ skill หนึ่งทีเดียวเกือบเต็มหลอด <laughs> นาคอสเอาดัฟเซเยอร์ครับ โดนให้แป๊บ
An enemy has been defeated.
เดินเช็คนิดหนึ่ง
An ally has been defeated.
เฮ้ย โอ้ย โอ้ย
Enemy double kill.
นี่สามทีชุดเดียวกับแตกกันเนี่ยโอ้เกินไป
An enemy has been defeated.
โคตรแรง
An ally has been defeated.
ตอนนี้ขาดอีกนิดนะครับจะได้โบเคน ผมว่าได้โบเคนปุ๊บชุดเดียวแตกแน่เลย มาโบเคนมาละ สองสองหนึ่งก็ได้นะครับเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวรู้เยี่ยมมาไงเนี่ย
An ally has been defeated.
อ๋อแล้วพวกผิดทาง
You have been defeated.
ไปอะไรเงี้ย ตอนนี้ก็เกมเริ่มไหลนะครับเงินตามเกือบ สองพัน เฟนิกกับเอลโซนี่รวยมากเลย
An ally has been defeated.
จริงๆนี่กิ้งกบนี่ควรจะขึ้นซับโล่นะ
Enemy bloodbath.
ถ้าขึ้นซับโล่เกมน่าจะไม่ยับ โอ้วิโรซ่าจัด เอ้ย passive ไม่มีก็ซ่า
You have defeated an enemy.
เฉย เดี๋ยวชื่อไปนี้เราจะขึ้นเรานุ่นมาลดคือดาวนะครับ แล้วก็ได้จอกก่อน เฮ้ยซาตามาแต่เครื่องตกหรือเปล่าครับเนี่ย แวบแวบ เฮ้ย ยังไงครับผม <laughs> เรียบร้อย
You have defeated an enemy.
combo เวลาเปิดเขาก่อนนะครับ ก็จะเป็นสอง ตีหนึ่งแล้วก็ ulti นะครับแต่ว่าถ้าหากโดนเขาเปิดกด
Your team has destroyed a tower.
ulti ก่อนเลยก็ได้ แต่ถ้าเปิดเขาจะต้องเรียงตามนี้นะครับ จะได้ damage สูงขึ้นนะ วิโรนี่เหมือนจะแค้นๆนะครับ เอาจริงตัวที่ยืนที่กับวิโรแล้วชนะทั้งสองชีวิตนี่ มันไม่ได้หาง่ายๆนะ มันมีไม่กี่ตัวเองนะครับ มาพร้อมลุย
Your team has destroyed a tower.
วิโรลืมอะครับ <laughs> หรือว่าผมไม่ตีแล้วอะ
Been defeated. Ultimate.
อ่าสรุปเอกฉันท์ครับวิโรชนเลนสู้ไบรอนไม่ได้ครับ ไม่มีทางเลยครับ ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาผมขอแนะนำวิธีการเติมเกมที่ปลอดภัยที่สุดในตอนนี้เลยนะครับ เริ่มแรกกดที่หน้าโปรไฟล์ของเรา แล้วกดตรงรูปเฟืองเล็กๆแล้วให้กดที่ Open ไอ ดี จากนั้นให้กดคัดลอกเราก็จะได้ ไอ ดี ที่ใช้เติมเกมนะครับ จากนั้นก็ทักแชทเพจ 24buym พิมพ์คำว่า rov นะครับ จากนั้นก็วาง Open ไอ ดี แล้วชำระเงินตามรายละเอียดได้เลยครับ หลังจากชำระเงินแล้วเนี่ยรอแป๊บนึงครับคูปองก็จะเข้าสู่ ไอ ดี ทันที ซึ่งเพจนี้เนี่ยบอกเลยว่าปลอดภัยและคุ้มมากเลยครับ หากใครกำลังมองหา ไอ ดี rov คุ้มๆ พร้อมเล่นรูนครบที่กีฬาสวยๆ แนะนำเพจนี้เลยนะครับ แอดมินต้น TP7 เพจนี้เนี่ยมีผู้ติดตามมากถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คนเลยนะครับ ที่นี่ก็จะมีบริการรับซื้อและขายรหัสเกม rov ราคาถูก ราคาเริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่ สามสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับ สามารถดูลิงก์เพจใต้คลิปได้เลยครับ ตะกี้ขนาดเลือดผมแบบน้อยกว่าเยอะเลยนะ คือต่อให้มี passive ก็โดนผมตีเก็บเลือดรัวๆ อืม ตื่นมาสู้ไม่ได้อยู่ดี อ่ะตอนนี้น่าจะเห็นนะครับว่าวิโร่นี่ขึ้นสายสองจอบมานะครับ แล้วสองจอบนี่ยังไง คือวิโร่นี่ base damage มันค่อนข้างเยอะนะครับ มันไปคูณ เอ ดี ต้องเท่าไหร่อ่ะร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ถือว่าเยอะมากนะครับ และยิ่งแบบมีจอกก่อที่แบบว่ามันสามารถเจาะให้เอออีกฝั่งหนึ่งก่อต่ำๆได้เนี่ย คือมันยิ่งคุ้มค่านะครับโอ้ไม่อาไม่ต้องออกก็ได้ออกดาบแดงเลย ยิ่งได้ดาบแดงไว้ยิ่งดีนะครับ damage จะพอปิด แต่เห็นว่าไอ้ช่วงก่อนนั้นที่ผมไปชนซาต้าเนี่ยผมล้วงไม่ตายนะ แต่ถ้ามีดาบแดงนี่ตายเลยนะครับ นะเดี๋ยวมาดูความขี้โกงของไบรอนครับ อันนี้จะเป็นความขี้โกงของไบรอนนะครับ
Shut down.
โอ้ไปแล้วซัดรัวๆครับ เรียบร้อย
Onslaught.
ตายโคตรไว อันนี้เป็นเหตุผลที่ทำให้มันไม่ต้องพึ่งพาความเร็วโจมตีสักเท่าไหร่นะครับ มันสามารถกด skill spam ได้นะครับ
Team has destroyed a tower.
ยิ่งมือไวเท่าไหร่
An enemy has been defeated.
damage ยิ่งออกไวเท่านั้นนะครับ กดไวๆนะ skill อะตอนนี้เงินนำหกร้อยล้านนะครับ ข้างบนนี่ creep ลึกไปหน่อยนะครับ ตรงกลางก็ไม่มี creep
Giving up
อืม นั่งเคลียร์แท็บไปแล้วกัน <laughs>
means failure.
พยาด้านล่าง เรารับเว็บกลางนะครับ เฟนิกซ์นี่รวยมาก
Change the shadow!
น่าจะพอเล่นได้นะ เสียดาย stack ไม่ครบ ต้องมีสาม stack ตะกี้ได้แค่สอง stack damage ไม่พอ
故乡对我而言，比起地宫的港湾，更像是命运之针。
ถ้าเป็นเวลาว่างมากพอนี่ก็ตีธรรมดาใส่ creep นะครับเก็บ stack ไปในตัวนะ ตัวกลางมีบวกนะครับแค่ creep เสร็จค่อยไปเติม
I'd rather tilt at windmills than sit at home. Better to be foolish than a coward.
โอ้แล้วมาอย่างด้วย เรียบร้อยครับลุย
Bloodbath.
เกมเริ่มไหลแล้วครับ
An enemy has been defeated.
จะใต้อยู่กลาง
Your team has destroyed a tower.
แล้วอะไรครับนั่น
An ally has been defeated.
โอ้โห ซาต้าบินเก็บสองเฉย
Kill.
อะไรครับเนี่ย
Team has destroyed a tower.
เอาเรื่องนะ
I'd rather tilt at windmills than sit at home. Better to be foolish than a coward.
เคลียร์ creep ไปเสร็จก่อนแล้วพอไปเคลียร์ trap นะอ่าไม่ใช่เห็น trap ด้วยไปเคลียร์นะเอา creep ก่อนนะครับ เล่นไล่ครับเป็นอีกตรงนี้รำคาญ skill ตรวจจับมัน ถ้าไวๆจริงนี่เอาเฟนิกซ์ไม่ลงนะเฟนิกซ์นี่เหมาะคน reflex ไวๆเล่น มาบ้านเก็บ stack ครับ
Don't put your hopes on a waiting game. My own lightning will pierce the towers.
วิโรว่าไง <laughs>
Where do you think you're going?
ป้อมไม่มีนะป้อมไม่มีนะ
An ally has been defeated.
เฮ้ยสองเลย
All I got.
ตรงนี้วีโร่แกล่างหนีเฉยโอ้ยแรงมากนะ
Dominating. Double kill. Shut down.
โอ้เวอร์เกิน
Ultimate.
ว่าเซนนี้มันแรงมากนะเอาจริงเอลโซนี่โดน skill หนึ่งไปทีนี่เกินครึ่งหลอดอีกนะโดนทีนึงคือตายเลยนะโอ้โหแรงจัดตรงนี้เรามาดูเพื่อนเล่นกันบ้างครับที่ตรงนี้น่าแบ่งคนไปเอา dark นะ <laughs>
Your team has destroyed a tower.
ได้ป้อมกลางป้อมเดียว
Keep an eye on Slayer.
ที่ต่อไปนี้ผมก็จะออกโอมิอาร์มนะครับโอมิอาร์มนี่เอาแบบคือเวลาเข้าของไบรอนเนี่ยคือไม่ต้องเข้า ชัวร์
My life is full of failure.
เข้าแล้วปุ๊บต้องได้ kill สักตัวหนึ่งนะ ครับมันถึงจะคุ้ม
I'm going to continue to march forward.
เพราะงั้นเลยจะไปงกๆเรื่องของ damage ค่อนข้างลำบากแต่เข้าไปปุ๊บเทได้หนึ่งหรือไม่ก็เข้าไปปุ๊บฆ่าได้สองอ่าได้หนึ่งอันนี้อันนี้คุ้มละเป็นตัวแรกชีวิตเลยนะครับโอ้ ลูอี้เรียกละ
I have nothing to lose, so what is there to fear?
เฮ้ยเฟนิกไล่นาคอยับเลย หุย <laughs> ยังไม่อันตีนะ
You have defeated an enemy.
เดี๋ยวแรงไปไหมเนี่ย นี่เงินเท่ากันด้วยเนี่ย อืม
Retreat!
อ่าตาด้วย
All I got.
ฟิกเกอร์ก็ยังมีใต้
Clear the way! Like a coward! This hammer!
ถามว่าไอสูฟาร์มได้ไหมฟาร์มได้นะ มันจะไปเก่งเลย late game หน่อยครับ ตอนที่แบบได้ทูมตีไกลแบบ เอ่อ แบบ stack เยอะแล้วอะไรเงี้ย เอลสูตีไวก็เก่งนะ
The most direct plan is the most effective.
หรือว่าจะเล่นสายซูมได้นะครับ สายซูมก็ออกเป็นเอ่อ
Holy Dragon has been defeated.
ดับฟาร์มแดง แต่ถามว่าคุ้มไหมก็ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ เพราะว่าเอลสูมันใช้ เอ่อ การลดกรอบเป็นเปอร์เซ็นต์ดีสุด ตอนนี้ stack มีแค่ stack เดียวครับ ต้องหา creep ตี ตอนเป็น stack แดงนี่ใช้ skill หนึ่งไม่ได้นะครับ ใช้ปุ๊บเสีย stack นะ เสียแล้วตรงนี้แหละ <laughs> ไบรอน
My homeland to me
ชิ้นท้ายนี่ขึ้น เป็นของการสักชิ้นนะครับ จะ ขึ้นเป็นเคียวดาบฟ้าก่อเกิดอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลย
is more like a destination than a safe harbor.
มีโล่ ไม่เจอ
Onslaught.
All I got.
Double kill.
อืม
Shut down.
ได้แค่นี้ครับ ทีมเขาคุมเชิงอยู่ อ่ะป้อมบนครับ
Your team has destroyed a tower.
สิบวิครับ ได้ flicker ครับ เคลียร์แท็บกัน ตอนเคลียร์นี่กด ulti ด้วยนะครับ จะได้แบบเผื่อเขาซูมมาจะได้ไม่ต้องเสียเลือดจริง อ่า เวลาเคลียร์แท็บ
To act recklessly. Treat curses as gifts.
ต้องวาง ก็เก็บ stack กับ dark ก็ได้นะครับ ถ้าว่างนะ
Fate has already set a price.
ตรงนี้เราไม่เอาอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเราติด curse ติด curse จะตีเบาลงครับ แต่ก็ไม่มีคนมาช่วยตีด้วย
Giving up means failure.
เป็นอีกนี่รวยนะ วีโร่ข้างบน flicker มีเนี่ย
Dark Slayer has been defeated.
หามุมกัน <laughs> หามุมกัน หามุมเล่นกัน อ้าวโห แล้วได้สองเฉย
Defeated an enemy. An enemy has been defeated.
<laughs> โอ้โห กำไรจัดจัด เอาจริงไบรอนนี่ สิ่งที่ยากที่สุดของการเล่นมันเนี่ยก็คือต้องเล่นใจเย็นๆ แล้วก็จังหวะ
An enemy has been defeated.
ตัดสินใจจะเข้าคือต้องแบบเข้าแบบตัดสินใจแบบฟุบปั๊บเลย
An ally has been defeated. An ally has been defeated.
ตัดสินใจช้าไม่ไหว
Your team has destroyed a tower.
เป็นลิงบอกตอนนี้หลังหักแล้วครับ
Enemy double kill.
<laughs> แบกจัดจัด โอ้ Shockwave ก็พอมี damage นะ Shockwave วีโร่นี่ยืนไม่อยู่
Destroyed a tower.
ตอนนี้นี่ของครบนะครับ อยากลองหวดเป็นอีกดู เฮ้ยพลาดแล้วผม <laughs> อ่าเรียบร้อย มาดูบอกจบได้ไม่จบนะจบได้ไม่จบนะ
Shut down.
และนี่อยากให้ดูตรงนี้กันครับ วีโร่ตอนนี้นี่เลือดหนึ่งหมื่นถ้วนเลยนะครับ ซึ่งหายากมากนะครับ ที่แบบมันเป็นอะไรที่แบบว่าถ้วนๆอย่างนี้นะครับ หมื่นถ้วนเป๊ะๆเลย
My life is full of failures,
<laughs> เลือดหมื่น ถ้วนเลยถ้าออกเซต
but I will continue to march forward.
นี้นะ ทีมเรากำลังเอาก็อตเซเยอร์นะครับ ทีมเขาวุ่นวายอยู่ ผมดันไปตรงๆเลยกัน
Infinite Slayer has been defeated.
ทำไมมาการนี่บ้านแตกนะ เฮ้ยเจอลูอี้
An ally has been defeated. Onslaught.
เฮ้ย แล้วมาเกือบหมดเลยเหรอโอ้เยอะไป เจอเยอะไม่ไหวนะ ครับ
You have defeated an enemy.
<laughs> โคตรเยอะเลย
You have been defeated.
เฮ้ยคลิปเข้าบ้าน ยังไงดีครับตรงนี้
Bloodbath.
เอาละตัวเล่นไม่นัวละ ได้อย่างงี้หน้าป้อมเขาเลยนะ <laughs> โอเคจบเกมครับ อ่ะ อันนี้ก็น่าจะได้เห็นความแรงของไบรอนแล้วนะครับ แล้วก็ในเรื่องของ เอ่อ จังหวะการล้วงการเข้าอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งถ้าหากมันเข้าจังหวะสองเนี่ย การันตีเลยว่าฟิได้หนึ่งคิวแน่ๆ เพราะตัวมันเนี่ย เอ่อ มีซีซีที่ค่อนข้างไวนะครับ แล้วก็ที่เหลือก็จ่าย skill รัวๆได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อได้เปรียบของไบรอนนะครับ เอาง่ายๆคือเล่นทีเผลอเก่ง ตรงนั้นเถอะนะครับ ก็ลองหาจังหวะเข้า fight ดีแล้วกันนะครับ แล้วก็ส่วนเซตไอเทมเนี่ย ผมว่าเซตนี้ดีนะ มันดีตรงที่ว่ามันมี เอ่อ Broken
The will to fight,
ในการทำให้ ตัวไบรอนเองเนี่ยมันสามารถวิ่งเข้า
stronger than steel.
fight ได้ดีขึ้นนะครับ มันจะดีกว่าไปออกลองกินชิ้นเดียวแล้วก็ไปขึ้น เอ่อ ชิ้นอื่น การขึ้น เอ่อ Broken แล้วก็ตามด้วยลองกินุสเนี่ย มันก็จะได้การเจาะเกราะที่สูงขึ้นนะครับ เพราะมันไม่ซับซ้อน เพราะมันไม่ทับซ้อนกันนะครับ แล้วก็มี cooldown เยอะขึ้นด้วย การในส่วนของการเล่นไบรอนก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูจนจบนะครับผมถ้าหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันหน่อยแล้วกันนะครับ วันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ
Wow!